เคยสงสัยกันไหมครับเพื่อนๆ เวลากิจกรรมใหม่ๆอัปเดตเข้ามาทีไร การที่เราจะติด top หนึ่งเนี่ยมันทำไมมันยากมันเย็นซะเหลือเกิน และแค่จะเอาให้รางวัลแต่ละรอบหรือว่าแต่ละซีซั่นที่เราต้องสะสมได้เนี่ยมันก็ยากซะเหลือเกิน ซึ่งในส่วนนี้สายฟรีอย่างเรามีโอกาสที่จะทำได้หรือเปล่า ซึ่งผมบอกเลยเลยครับว่าสายฟรีอย่างเรามีโอกาสที่จะสามารถทำได้ และจะทำด้วยวิธีอะไรตัวละครไหนที่เอามาใช้กันบ้างใน part นี้เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลย แต่ก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆสำหรับกิจกรรมใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับนั่นคือตอนพิเศษการจับขโมยในส่วนของตอนพิเศษจับขโมยครับมันจะมีด่านให้เราเริ่มไต่ตั้งแต่ด่านที่หนึ่งจนถึงด่านที่หกนะครับในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถไต่ด่านหนึ่งจนถึงด่านหกให้ได้ก่อนนะครับหลังจากที่เพื่อนถึงด่านที่หกแล้วนะครับในตัวเกมเนี่ยมันจะมีรางวัลอยู่สองแบบนั่นคือรางวัลของเราคือการสะสมแต้มถ้าเราสามารถสะสมได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน แต้มเนี่ยเราจะได้ Black Clover สีทองหนึ่งชิ้นแล้วก็ถ้าอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย เนี่ยเราจะได้อีกหนึ่งชิ้นเช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นของรางวัลแบบของเราเองเท่านั้นนะครับและของรางวัลในรูปแบบต่อมาครับก็คือการจัดอันดับนั่นเองในส่วนของการจัดอันดับนะครับก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็จะมีถ้าเราติดอันดับที่สูงขึ้นนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยคุณจะได้ของประมาณนี้ได้ตั๋วสุ่มสิบใบเจ็ดใบห้าใบและถ้าคุณติดหนึ่งในร้อยเนี่ยคุณจะได้อยู่ที่สามใบนั่นเองเออแล้วอย่างเราเนี่ยมีโอกาสที่จะติดหนึ่งในร้อยได้หรือเปล่าแล้วจะทำยังไงกันบ้างอันดับแรกครับอันนี้เป็น trick เลยนะให้เพื่อนๆนะครับไปดูการจัดอันดับและไปดูอันดับ top top กันนะครับว่าเขาใช้ทีมอะไรนะครับในกิจกรรมแต่ละรอบเนี่ยมันจะมาไม่เหมือนกันแล้วก็การจัดทีมก็จะแตกต่างกันไปนะครับในส่วนของ top serve ครับส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นวาเนซ่าโนเอลชามี่แล้วก็มิโมซ่านะครับส่วนใหญ่จะเป็นเซตนี้และถ้าทำแต้มอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เอ้ยเราก็มีโอกาสที่จะถึงแต้มขนาดนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าในตัวเกมครับมันจะมีเงื่อนไขของการทำหรือว่าการสะสมแต้มนั่นเองเวลาเพื่อนๆถึงเป้าหมายนะครับมันจะมีภารกิจให้เราตีสองตัวนี้ซึ่งไอ้ monster สองตัวเนี้ยมันตีเบามากๆเว้ยทุกคนมันตีเบามากครับเราก็มาดูกันนะว่าเราจะได้แต้มจากอะไรกันบ้างอ่ะอันดับแรกคือต้องมีพลังชีวิตเหลือมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราได้บวกแปดสิบแต้มทำการโจมตียี่สิบครั้งหรือน้อยกว่าอยู่ที่สามร้อยยี่สิบแต้มแล้วก็ไล่ไปได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญครับที่คุณจะได้รับแต่ละครั้งไปเรื่อยๆคือสำหรับทุก turn skill buff บวกสี่สิบแล้วก็ skill debuff บวกอีกสี่สิบเนี่ยคือสองแต้มที่เราจะได้มาเรื่อยๆนะครับครั้งละสี่สิบ สี่สิบไปเรื่อยๆแต่ในส่วนนี้เราต้องอย่าลืมหาในส่วนที่ว่าแต้มจะถูกลดลงทุกครั้งที่ถึง turn ของบอสถ้าบอสทำการโจมตีเรากลับมาเราจะต้องถูกหักลบแต้มออกไปสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน แต้มนะครับอาจจะมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับการที่เราโดนตีมากน้อยขนาดไหนถ้าเราไม่อยากโดนหักลบมากครับคุณก็ต้องทำทีมหรือว่าตีให้ได้มากกว่านั่นเองเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับให้เรากดไปที่ด่านที่หกนะครับกดเตรียมพร้อมจากนั้นครับเพื่อนๆเรามาจัดทีมตัวละครกันดีกว่านะครับในส่วนนี้เราไม่ต้องซีเรียสนะในเรื่องของแบบพลัง ซี พี เราน้อยกว่าด่านเราจะตุยหรือเปล่านะครับใช้เซตนี้ได้เลยคุณเพียงแค่เอาตัวละครวาเนซ่านะครับเข้ามาในทีม เราจะเอาตัว heal ไปสอง supporter ไปสองนะครับ ก็จะมีโนเอลจ่ายโล่และสามารถล้าง debuff ได้ ต้องเข้าใจกันก่อนว่าบอสใน turn ที่สองเนี่ย มันจะเป็นบอสที่มีสถานะพิษนะครับ เราก็สามารถใช้เซตนี้ได้ แล้วก็มิโมซ่านะครับ ถอดเซตออกให้หมดนะครับ ไปแค่ตัวเปล่าๆตีธรรมดา แล้วก็ status เบื้องต้นคือเลือด หกหมื่น ยังไงมิโมซ่าก็ยืนไหวอยู่แล้วนะครับเนี่ยเอฟเอ็กซ์ห้าพัน อุปกรณ์ถอดได้หมดนะ ไม่ต้องใส่ แล้วก็ตัวที่อาจจะต้องใส่ไปหน่อยนะครับ ก็จะเป็นชามี่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้น้องชามี่มาเยอะแน่ๆนะครับ เนี่ยน้องชามี่คือใส่ไปเลยครับ ใส่เลือดเยอะๆน้องก็ได้ฮิวแรงๆเนาะ ถ้าใครมีการ์ดสกง skill ก็สามารถใส่การ์ดให้น้องไปได้เหมือนกันครับ ก็ได้เพิ่มการฟื้นฟูหรือว่าเพิ่มเลือดอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกสองตัวละครครับ ก็คือโนเอลกับวานเนซ่าอัพแค่เลเวลสี่สิบก็เพียงพอ แล้วก็ใส่เซตให้ตัวละครน้องยืนในสนามได้นานไม่ตายก็พอแล้วนะครับ ใส่ไปเซตเลือดก็ได้หรือว่าเซตป้องกันก็ได้ เพราะทั้งสองตัวนี้ครับน่าจะมีในส่วนของการสร้าง barrier นะ ถ้าเป็นตัวละครโนเอล ส่วนถ้าเป็นตัวละครวานเนซ่าเนี่ยจะเป็นตัวละคร debuff แล้วก็สามารถล้างสถานะต่อเนื่องได้นะครับ เมื่อคุณได้เซตประมาณนี้แล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับก็คือตั้งค่า skill ล่วงหน้า เปิดให้หมดครับ กดเป็นประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เป็นเซตทั้งหมด จากนั้นกดยืนยัน ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ ปล่อยให้ตัวเกมเล่นไป บอกเลยว่ามันใช้เวลาตรงนี้นานมากๆ บางทีก็ สามสิบ นาที สี่สิบ นาที แล้วแต่รอบ ยิ่งเราอยู่ได้นานขนาดไหนยิ่งได้แต้มเยอะเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้แต้มขนาดไหน แต่ในส่วนของทีมก็จะเป็น basic ประมาณนี้ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีครบกันแล้วนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยกันได้เลย นี่ ไม่ต้องแสดงในวันนี้อีก ไป ลุยกันนะครับทุกคน ในส่วนนี้เราก็กด skip ใน intro ไปได้เลยครับ นี่ ก็ให้ตัวละครโจมตีไปนะฮะ จะสังเกตว่าตัวบอสอาจจะตีเราไม่ได้แรงมากนะครับ เราก็โจมตีกลับโดยการแบบเด้งโล่ ยืนให้ได้นานๆ ปุ๊บ อ่ะเราปิดกั้น แล้วก็ล้างไป เนี่ย ก็โจมตีกันไปเรื่อยๆครับ นี่ฟื้นฟูฮิวดอท จริงๆตัวละครน้องชามี่อ่ะ ถ้าใช้เป็นเซตฟื้นฟูอ่ะ เขาจะฟื้นฟูได้แรงมากๆเลยนะครับ เห็นไหม ส่วนทางซ้ายเห็นไหม skill active บวกแต้ม สี่สิบ สี่สิบ ไปเรื่อย เวลาบอสตีก็ถูกลบนะ นี่ skill buff บวกอีก สี่สิบ ไปเรื่อย นี่ buff อีก สี่สิบ คือในส่วนนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างนานนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครจะทำ trick เนี้ย คือคุณต้องว่างจริงแล้วก็ปล่อยคอมทิ้งไว้เลยนะครับ เปิดทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที ถ้าทำได้ก็จะได้แต้มเยอะนะ ส่วนถ้าใครทำได้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแต้มก็จะไม่ได้เยอะมาก อ่ะในส่วนนี้เดี๋ยวเราทำการเร่ง speed ไปแล้วเรามาดูกันว่าในรอบเนี้ยผมจะทำแต้มได้เท่าไหร่นะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็บอสใกล้จะตายแล้วนะฮะ wave ที่สองก็เอาตรงไหมก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เกือบประมาณจะชั่วโมงครึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแต้มที่ผมทำได้แล้วกันว่า ผมทำแต้มได้เท่าไหร่แล้วก็โดนหักลบไปเท่าไหร่นะครับผม อ่า เรียบร้อย ตอนนี้เราก็สามารถจบบอสได้แล้วนะครับ คือมันเป็นเกมที่ถ้าคุณอยากได้อันดับสูงๆเนี่ย คุณต้องยื้อเกมให้ได้นานที่สุดนะครับ มา มาดูกัน ดูแต้มในรอบนี้ครับ นั่นก็คือปึ๊บ โอ้โห คะแนนที่ทำได้ครับก็คือ สี่หมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด แต้มนะครับ ก็สำหรับทุกๆ skill buff เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะ แล้วก็ทำไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครั้ง บอกเลยเลยว่ายิ่งนานยิ่งได้เยอะนะ ยิ่งนี่ยังไม่ได้ทับในส่วนของแต้มอย่างอื่นนะครับ แล้วก็เราถูกลบไปประมาณ ห้าพันสองร้อย ตามกฎอยู่แล้วนะ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็น turn ของบอสเนาะ ยังไงบอสก็ต้องตีอยู่แล้วนะครับ ก็ลบไป ห้าพันสองร้อย นะ แต้มที่ได้ก็จะมาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ ก็กดยืนยันไปได้เลย นี่ กดยืนยันไป แล้วมาดูอันดับของเรานะครับว่าขึ้นมาเท่าไหร่ นี่ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่ หกสิบเก้า ของซีซั่นนะครับผมก็เดี๋ยวน่าจะลองทำอีกสัก สองสาม รอบนะครับ หารอบที่แบบว่าได้สักประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยอยากขึ้นอันดับหนึ่ง ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะ เพราะว่าอันดับหนึ่งได้ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แสดงว่ารอบที่เขาจบเนี่ยเขาน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน หรือ หกหมื่นสามพัน นี่แหละครับ แล้วก็โดนหักลบไปประมาณ ห้าพันสองร้อย โดยปกตินะครับ ก็สามารถทำขึ้นมาได้นะครับ สายฟรีก็สามารถทำได้นะครับ เซตตัวละครก็เป็นตัวละครที่เราสามารถหาได้ทั่วไปนะ ก็จัดให้ตัวละครถึกๆยืนได้นานหน่อยก็สามารถผ่านได้ละ โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะใน part นี้ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ